ดูวอลเลย์บอลสด โปรแกรมวอลเลย์บอลชายไทยวอลเลย์บอลชายชิงแชมป์เอเชีย 2023 ดูวอลเลย์บอลสด โปรแกรมวอลเลย์บอลชายไทยวอลเลย์บอลชายชิงแชมป์เอเชีย 2023 แม้จะอกหักจากรายการวอลเลย์บอลชายแชลเลนเจอร์คัพ 2023 FIVB Volleyball Men's Challenger Cup 2023 ที่ผ่านมาหลังจากที่พ่ายแพ้เจ้าภาพกาตาร์ไป 3 เซตรวดตกรอบอย่างน่าเสียดาย แต่นั่นก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีของวอลเลย์บอลทีมชาติไทยเนื่องจากมีการพัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และภารกิจของหนุ่มๆทีมชาติไทยยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เนื่องจากพวกเขายังต้องทำภารกิจล่าแชมป์ให้ได้ในการแข่งขันวอลเลย์บอลชายชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ครั้งที่ 22 ประจำปี 2023 Asian Senior Men's Volleyball Championship 2023 ทัวร์นาเมนต์ระดับทีมชาติรายการใหญ่ที่สุดของเอเชีย ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้เกิดขึ้นที่เมืองอูเมีย ประเทศอิหร่าน โดยการแข่งขันวอลเลย์บอลชายนี้จะเริ่มขึ้นระหว่างวันที่ 19 ถึง 26 สิงหาคมนี้ และการแข่งขันครั้งนี้สำคัญมาก เนื่องจากมีผลการแข่งขันของทัวร์นาเมนต์นี้จะมีผลกับอันดับโลก แฟนๆวอลเลย์บอลสามารถร่วมเชียร์และส่งกำลังใจได้ที่ PPTV HD ช่อง 36 จะถ่ายทอดสด 2 แมตช์ต่อวัน ตลอดการแข่งขันสำหรับวอลเลย์บอลชายชิงแชมป์เอเชีย 2023 ที่จัดขึ้นทุกๆ 2 ปี ซึ่งในปีนี้จะมีทีมระดับฝีมือเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด 18 ทีมมากที่สุดนับตั้งแต่ปี 2013 การแข่งขันแบ่งออกเป็น 6 กลุ่มกลุ่มละ 3 ทีม แข่งขันแบบพบกันหมดเพื่อคัดเอาทีมอันดับ 1-2 ของแต่ละกลุ่มผ่านเข้ารอบไปชิงชัยกันต่อไป โดยทีมแชมป์ของกลุ่ม A และกลุ่ม B จะผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศขณะที่ทีมแชมป์กลุ่ม C กลุ่ม D กลุ่ม E กลุ่ม F จะผ่านเข้ารอบ 12 ทีมสุดท้าย ปีนี้ลูกยางชายไทยเจองานหนักเพราะจับสลากอยู่ในกลุ่มเดียวกับอุซเบกิสถานและญี่ปุ่น ทีมแกร่งที่เคยครองแชมป์รายการนี้มากที่สุดถึง 9 สมัยโดยในแบ่งตามกลุ่มได้ดังนี้ กลุ่ม A อิหร่าน เจ้าภาพ ฮ่องกง อิรัก กลุ่ม B ญี่ปุ่น อุซเบกิสถาน ไทย กลุ่ม C จีน คาซัคสถาน อินโดนีเซีย กลุ่ม D ไต้หวัน บาเรน มองโกเลีย กลุ่ม E กาตาร์ อินเดีย อัฟกานิสถานและ กลุ่ม F ปากีสถาน เกาหลีใต้ บังคลาเทศ โปรแกรมวอลเลย์บอลชายไทย วันเสาร์ที่วันที่ 19 สิงหาคม 2566 ไทยพบญี่ปุ่นเวลา 16:45 น.ตามเวลาประเทศไทย กาตาร์พบอินเดียเวลา 19:45 น.ตามเวลาประเทศไทย วันอาทิตย์ที่วันที่ 20 สิงหาคม 2566 อุซเบกิสถานพบญี่ปุ่นเวลา 16:45 น.ตามเวลาประเทศไทย อัฟกานิสถานดวลกาตาร์เวลา 19:45 น.ตามเวลาประเทศไทย วันจันทร์ที่วันที่ 21 สิงหาคม 2566 ไทยพบอุซเบกิสถานเวลา 16:45 น.ตามเวลาประเทศไทย เกาหลีใต้พบปากีสถานเวลา 19:45 น.ตามเวลาประเทศไทย ทัวร์นาเมนต์นี้จะไปรอลุ้นแชมป์ในรอบชิงชนะเลิศ วันเสาร์ที่วันที่ 26 สิงหาคมเวลา 21:30 น.เป็นต้นไป มากกว่ามากกว่ามากกว่าวอลเลย์บอลสดน้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่า วันเสาร์ที่วันที่ 19 สิงหาคม 2566 ไทยพบญี่ปุ่น ชมถ่ายทอดสด กาตาร์พบอินเดีย ชมถ่ายทอดสด วันอาทิตย์ที่วันที่ 20 สิงหาคม 2566 อุซเบกิสถานพบญี่ปุ่น ชมถ่ายทอดสด อัฟกานิสถานดวลกาตาร์ ชมถ่ายทอดสด วันจันทร์ที่วันที่ 21 สิงหาคม 2566 ไทยพบอุซเบกิสถาน ชมถ่ายทอดสด เกาหลีใต้พบปากีสถาน ชมถ่ายทอดสด ภาพจากซีวลี